พูดไว้ ยี่สิบก็คือเสาร์ป่ะ
อืมเสาร์
ก็คือมันก็ไม่ได้มาวันเสาร์
ก็คอนเสร็จแกก็ไปส่งล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นยังอีกยังอีก ยังอีก
มันไปแต่เช้าไหม เออมันไปกี่โมงวะน่าจะไปดึกๆ
ท่านผู้ชมคะผู้หญิงต้องเหลือสองคนนะคะพูดเลย
ผู้ชมคะอย่าลืมไปส่งน้องสาวหนูแทนหนูด้วยปรากฏไม่มาดูกูเลยจ้าไปส่งน้อง
เออ
แล้วอาทิตย์ที่ผ่านมาคือไปยืนอยู่กลางป้ายน้ำเองมีความสุขก็ถือป้ายฉัน เอ๊ะ คืออะไร เป็นไร
ถ้าเดินออกไปโดยที่แบบไม่บอกนะ จะแบบโกรธไปสอง
ไม่ให้เอาถุงเท้า
ไม่ <laughs> สมมติแบบ เดินออกไปแบบเดินไปเลยอ่ะ
เอ็มเอานี่ไหม
เอาเจ็บ ใส่ไงวะ
เราก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน
เอาดี
ก็ดีๆอ่ะ
ๆโอ้ โอ้รู้ละ เกิดมาฉลาดแบบเรานี่ก็ดีแล้วยังไงเหรอ
อันนั้นคือสิ่งที่โง่ที่สุดที่จะ ไม่น่าถามออกมาเลย เราว่าเธอใส่ผิดนะเนี่ย
อ๋อ แล้วไงเหรอ อ๋อ แล้วอะไรน้ำ
คือมันเหมือนมันติดได้สองข้างเลยวะ
อ๋อ ขอบคุณ จะดีขึ้นไหมอ่ะ
ดี แต่อย่าใส่นานเราชา
เรารู้ละไม่บอกแล้ว
เราวันนั้นเราชาเป็นวันเลยอะ
ก็ใส่ทั้งคืนเลยอ่ะบ้าเหรอ
เราชาวันเราพี่ น้ำชาอีกแล้ว โอ้โห
เออ
ทำไมใส่ไปทั้งคืน พี่ชา